สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมอ่า Summoner Quest นะฮะก็เป็นเกมโปเกมอนนะครับมือถือนะครับมาใหม่ลง Play Store นะครับรองรับภาษาไทยด้วยนะฮะเดี๋ยวเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผสมภาษาเนี่ยเราไปเปลี่ยนกันในอ่าตัวเกมแล้วกันโอ้โหหน้าปกค่อนข้างสวยนะฮะจัดมา ผมเล่นผมเล่นเซิร์ฟสองแล้วกันนะ นี่ครับระบบเกมก็เข้ามาก็จะประมาณนี้ครับนี่ เสียงดนตรีเนี่ยนะครับเอาเอาความคิดส่วนตัวนะเสียงดนตรีเนี่ยคล้ายๆเกมเมกามอนนะฮะหรือ Pocket Incoming นะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนภาษาก่อนแล้วกันนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีเปลี่ยนภาษาไทยได้ด้วยนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับไปที่ stage ก่อนนะครับไปตามระบบก่อนแล้วกันเขาก็จะให้เราเข้าไปสู้ก่อนเลยมา ก็มีแค่หกด่านเหรอมาครับเขาจะสอนเล่นก่อนเลยอ่าประมาณนี้ครับจะเป็น อ่า Battle หกหกนะฮะ จัดมา จัดมาเลยครับมาแล้ว วีเมกาเฮเฮเฮ โอ้โหชัดๆ ไม่ล่ะ เฮ้ยเหมือนได้เล่นนั่นเลยอะเมกามอนอะ ฮะ เฮ้ยมีโค้ดด้วยนะเดี๋ยว เล่นไปสักพักนึงเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดให้แล้วกัน แต่ภาพสวยอยู่นะเอาละครับ เขาก็จะสอนให้เราใช้ ultimate เฮ้ยสวย <laughs> เหมือนเลย แน่นอนครับมา เฮ้ยสวยอะแต่ว่าฟีเจอร์มันไม่เหมือนกันนะ ผมว่าฟีเจอร์มันไม่เหมือนกัน เออแต่ทำฟีเจอร์อย่างนี้ก็สวยดีนะไปที่ Pokemon Center ครับผม นี่ครับมาถึงก็จะให้สุ่มกาชาเลยนะฮะ ก็จะมีแต้ม P เพชรแล้วก็โปเกบอลนะฮะเขาบอกว่าสุ่มสามสิบห้าครั้งเนี่ยจะการันตี S หนึ่งตัวนั่นเองแล้วก็สุ่มฟรีก่อนทีนึงนะฮะ โอ้โหตู้กาชาชัดเจนเลยครับจัดมา ได้พิกาจูมานะครับผมพิกาจูพิกาจูเป็น S S นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้ S P หรือ S A นี่หว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆหรือว่าเป็น A อ่าไปที่ stage ก่อนนะครับเขาจะสอนให้เรา ดึงโปเกมอนตัวใหม่มาใช้นะฮะ นี่ครับกดไปที่พิกาจูครับแล้วกด Battle พลังเราขึ้นมาแล้วเป็น ห้าพันหกร้อย นะฮะ จัดมาเลยครับ โดน ไม่เรา Flying Claw นี่ Thunder ครับ Thunder Blow โอเคเขาก็จะบอกแล้วครับว่าเลเวลถัดไปเนี่ยมันปลดล็อกอะไรบ้างนะ เราก็เล่นไปตามเกมเลยนี่ครับพอเราผ่านหกดาวเราก็จะได้เปิดกล่องนี่ก็จะได้เป็นทองเพชรแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ห้าพัน เลยนะ อ่ะสู้ต่อครับเขาให้เราสู้ต่อเนื่องเลยเนี่ย เอ้ยเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมมาใส่โค้ดให้แป๊บนึงนะ จัดมา ไอคอนมันน่ารักดีว่ะ มาเลย นี่เรากด stop ได้นะโอเค อืม ภาพสวยดีนะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมโปเกมอนนะครับสไตล์แบบนี้ก็สามารถลอง เราโหลดมาเล่นกันดูได้นะ ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะไปดูภาษาด้วยเห็นก็บอกว่ามีภาษาไทยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปเช็คแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มันบังคับสลากก่อนแล้วกัน นี่ คือ เกมเนี้ยครับไอเขาเรียกว่าถ้าไม่ตายหรือ ultimate เนี่ยค่อนข้างอลังการนะอ่ะต่อมาไปที่โปเกมอนครับแล้วก็ไปที่ตัวละครเรา อ่ะไปที่อัปเกรดครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดเพิ่มเลเวลนะ อ่ามันจะมีการเพิ่มเลเวลนะครับ ตัวที่สองครับนี่เพิ่มไปเฮ้ยสวยนะใช้ได้นะภาพดีเลย แล้วก็กดมาที่ ตัวละครต่อครับนี่ก็จะมีการอัปเกรดนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนอัพขั้นนะ นี่อัพ rank อัพ rank อ่ะจะเป็นสีเขียวครับ อ่ะโอเคเล่นง่ายเล่นง่ายไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นไปด้วยกัน อ่ะกดนี่ครับได้ quest ละผ่าน quest อ่ะให้สู้ต่อนะครับผมเราก็สู้ปกติไม่มีอะไรนะตรงนี้นะ พอเล่นมาสักพักหนึ่งครับก็ระบบกิจกรรมมันก็จะปลดล็อกครับก็จะเป็นพวกระบบอ่าเติมเงินอะไรต่างๆนะครับปลดล็อก pass อะไรเงี้ย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับให้ดูนะฮะคือเราสามารถที่จะกดเข้าไปอีกรอบหนึ่งได้นะครับนี่ครับมันจะมีของอยู่นะฮะ ที่เราจะได้รับนี่ครับเราเล่นไปถึงกี่ดาวแล้วอ่ะ อ่ะเรากดเข้าไปนะครับเนี่ยรับของได้เหมือนเดิมนะฮะ ที่เราค้างไว้รอบที่แล้วถูกไหมฮะ อ่ะก็จะมีอะไรบ้างแหละข้างบนก็จะมีอ่าระบบ season จะเป็น pass นะก็จะมีแบบปกติข้างบนแล้วก็แบบข้างล่างเติมก็จะมีของให้เราก็เล่นทำกิจกรรมไปแหละนะฮะ เนี่ยทำกิจกรรมมันก็ได้ของต่างๆมากมายนะครับเรากด เคลม all ได้เลย นะครับผมนี่ก็ได้เพชรไป แล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับอันนี้ก็จะเป็น item ที่ขายนะครับในร้านค้านะครับนี่เราก็รับฟรีไปมันจะมีของฟรี ที่สายฟรีสามารถรับได้นะครับผมตรงนี้ เอาไปเลยนะฮะ ต่อมาเนี่ยจะเป็น benefit นะฮะก็จะมีอะไรบ้างอ่ะก็จะมีแพ็คให้เราซื้อนะฮะแล้วก็มี login รายวันนะครับเราสามารถที่จะรับนี่ครับเป็นพลังกายเขาก็แจกพลังกายนะครับ นี่ครับหนึ่ง แปด สิบห้า ยี่สิบสองพลังกายทองกล่องเพชร อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเลยรับพลังกายไปอันนี้ถ้าเกิดว่าเรารับย้อนหลังเราก็มากดเสียเพชรห้าสิบได้เรารับตรงเวลาก็ได้ฟรีไปตรงนี้นะ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ part อันนี้เป็น part part ของเกมนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ครับก็จะมีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับมี normal part กับ advanced part นะครับผม อ่ะ ต่อมาครับก็จะมีกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกนะครับเป็น Snipe นะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยเราเติมปุ๊บพอถึงเลเวลปุ๊บมันก็จะได้ วันที่หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยเราก็จะได้แล้วก็จะมี login รายวันนะครับก็จะเป็นกิจกรรม login เจ็ดวันนะฮะก็จะแจกโปเกมอน S นะครับเป็น Snorlax หรือคาบิกอนนั่นเองวันแรกเราก็รับไปก่อนเลยโปเกบอลสิบเม็ดนะฮะผมแล้วก็จะมีกิจกรรมสิบสี่วันนะฮะกิจกรรมสิบสี่วันเนี่ยเราจะได้อ่า โปเกมอนระดับ Double S นะครับหรือ S บวกคือ Densy นั่นเองนะครับผมวันที่สิบสี่นะฮะแล้วก็วันที่เก้าเนี่ยจะได้เศษ Snorlax หรือคาบิกอนอีกห้าสิบเศษนะครับแล้วก็วันที่สิบสองก็จะได้อีกห้าสิบเศษก็จะเรียกคาบิกอนมาได้อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมกล่องของขวัญนะฮะก็จะมี supply gift ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแพ็กเติมเงินนะฮะแพ็กเติมเงิน นะครับผมตัวนี้ อ่าต่อมาเป็น Dark Star นะครับเป็นโปเกมอนเทพนะฮะ ก็จะเป็น Darkrai นะครับ Darkrai ก็ตามราคาเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็มีอ่า Star Number นะครับตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมออนไลน์ก็คือรอรับของออนไลน์ได้นะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น Daily Pack รับฟรีไปเลยนะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมให้เราเข้ามาคอยมาดูนะ นี่ครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรม วี พี นะครับผมอย่าง วี พี สามเนี่ยได้รับอะไรบ้างก็ดูเอานะครับตามนี้เลยนะฮะ ก็จะมี วี พี สามนะครับจะได้เลดพิคาชูด้วยนะครับผมตัวนี้ อ่ากดไปที่ตัวละครนะครับผมก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนภาษาไหมอ่ะไอผมพาไปดูนะ ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนผมแจกโค้ดเลยผมมี redeem code อยู่นะฮะอ่ะไปเริ่มกันนะครับไปที่ วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนภาษานะนี่ครับได้โปเกบอลนะครับผม โค้ดที่สองครับ นี่ อ่ะออกมาครับต่อเลย F โอเคไหม อีเพชรลืมๆนะ อ่ะไปกันต่อครับ อืมได้เพชรเยอะดีอะ โอเคได้พลังกายสองร้อยด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ ท้ายนะครับ อ่าผิดโค้ดนะครับผม ลบแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ อ่ะไปกันต่อนะครับก็ระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตามนี้เลยนะครับยี่สิบ ยี่สิบแปด สิบแปดอะไรเงี้ยนะครับตามนี้เลย โปเกมอนเซ็นเตอร์ก็จะเป็นสุ่มกาชานะครับนี่ครับเป็นสลาล่านะ อีโคตรเจ๋งอ่ะ กิจกรรมเป็นสลาล่าเลยนะ อ่ะมาเดี๋ยวเข้า stage ต่อนะครับ เฮ้ยยังเล่นไม่จบนี่หว่าอ่ะไปจัดไปนะครับมีบอลอยู่สองตัวเองนะ พลังอยู่ เจ็ดพัน กว่า อ่ะมาเลยครับอีครับอือหือ ไปโอ้โหโดนครับทุช อือหือดูครับ นั่นไง เฮ้ยอือหือ นั่นไง โอ้ย นี่ไง โดน โอ้โหอลังการว่างานสร้าง เรียบร้อยครับผม นี่ไงจะปลดล็อกไปเรื่อยนะ ไป Battle Data นี่ครับสู้ต่อครับอือหือดูครับ ไม่เงี้ยละ นี่ครับมีระบบคูณแล้วนะคูณหนึ่งคูณสองเร่งความเร็ว นะครับ ไปไปเรื่อย ไม่เงี้ยละโดนตุ๊บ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  ตุ๊บโดนครับนี่ไง ไปครับภาพสวยมาก นี่ครับ ช็อต เกมมันคล้ายเมกามอนเลยเหมือนเลยเหมือนเมกามอนเลย เราต้องมาศึกษากันต่อนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะอุ้ยหรอ นี่ครับ ร่วง โอเค เอ้ผมถึง stage สองแล้วใช่ไหม นี่ครับมี mission รับของไปนี่ chapter หนึ่ง นี่ครับรับของไปเลย อะไรกดไป Special Gift Challenge Mission ครับผ่านรับไป แล้วมันก็มีของให้เราตลอดแล้วเนี่ย เราก็มากดรับได้นะครับตรงนี้นี่ไง Private Village อ๋อนี่จะเป็นของ วี พี ที่เราเล่นอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็น duration กิจกรรม อ๋อนี่กิจกรรมตามเลเวลนะ เป็น Novice Carnival นะฮะ เซเลบีเหรอ เอาดีเป็น skin Z นะฮะ อย่างเท่เลย ก็อะไรเจ็ดสิบห้าเหรอ โอ้กิจกรรมเยอะดีนะ เออ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กิจกรรมนะเอาโอเคสำหรับโค้ดก็ กดใส่กันไปที่เรียบร้อยนะนะ อ่ะโอเค รับของกันไปนะครับ นี่กด pass ใช่ไหม เราได้ pass มา เออ อันนี้เป็น short pass นะครับ บูต่อได้นะ นี่ครับเราผ่านไปแล้วนะ แบบแรก stage หนึ่งจบเกลี้ยง stage สองตามมา ปึ๊บ เปิดเลย รับของได้เรื่อยๆนะ เนี่ยเราก็เล่นต่อตาม stage ไปเรื่อยๆนะครับ ช็อตไป อือหือตีลังกา <laughs> ร้องไห้ <laughs> ไอตัวเล็กๆมันก็น่ารักดีนะ โหนครับ อุ้ย นั่นไง นั่นไง ร้องไห้ ร้องไห้ โดน จัดไป ไฟฟ้าแสนโวลต์ ร่วมเลยนะครับ นี่ ร่วมไปดิ ตับ เออ นี่โดนแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหกสิบเจ็ดนะฮะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ชนะไปนะครับ นี่ครับ มีปลดล็อกอยู่นะ ระบบเพื่อน เมล นะครับ Daily อ่า โอเค ปลดล็อกเกี่ยวกับระบบเพื่อนเหรอ นี่ครับ ระบบ add เพื่อนได้นะฮะ เราก็ add all เลยนะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนมานะฮะ <laughs> อ่า โอเค ระบบมันก็ค่อยๆปลดมาเรื่อยๆนะ เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมารับของนี่ครับ ปึ้ง เรียบร้อย chapter ที่สอง แล้วก็รับของ ปึ้ง แล้วก็ chapter เล่นต่อได้ ก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ มา โอ้ย ได้ครับ นี่อย่าช็อตไปดิ เดี๋ยวสุ่มกาชาดีกว่านะ หาโปเกมอนเนี่ย ตุบ อือหือ โดน นี่ อารมณ์แบบว่าออกผจญภัยแบบใหม่ ออกผจญภัยใหม่อะไรเงี้ย อื้อหือ โดนครับ เอาคืน ไหนเราเข้าไปดูรายละเอียดของตัวโปเกมอนกันบ้างนะครับ ว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้างนะ มีระบบ rank วิวัฒนาการ มีโปเกมอนเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ไล่ไป วิ่งเจอ พรปัง โอ้โห ดูเลือด ดูเลือด อื้อหือ มาครับ อุ้ย ฟาดเราใหญ่เลยเว้ย <laughs> ไป อื้อหือ อื้อหือ ดูเลือด ดูเลือด <laughs> อย่าโดนไปครับ ช็อตไปเลย อุ้ม โอ้โห damage ห้าร้อยครับ นี่ ไป เรียบร้อย อ่า เพย์ผ่าน อ่า ไปรายละเอียดอย่างอื่นกันบ้างนะครับ โอ้ย wave สอง สักครู่นะครับ สักครู่ อืม โอ้ ไอพวกนี้นิโด นิโดริโน นิโดรันนะพวกนี้นะ เรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะฮะ ก็สุ่มทีละสิบครั้ง ถัดไปครับ ผมได้นี่ไง เป็นโปเกบอลตั๋วมา อีตุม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  ได้เป็นเศษมาปะ เฮ้ย ได้คาบูโตะมานะครับ เป็นแรงเอนะ เฮ้ย ได้เลิฟพัดมาครับ นี่ S ระดับ S นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเลยนะฮะ ผมมีตั๋วอยู่นะครับ เป็นโปเกบอลนะ มันใช้เป็นโปเกบอลในการสุ่มนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้โซรัวครับ อู้ โอเค สุ่มต่อ สุ่มต่อ สุ่มต่อเลย หาโปเกมอนเพิ่มครับ ไปไป โปเกมอนเยอะมากนะฮะ เฮ้ย ได้กริมเมอร์ครับ เบสเบเดอร์นะครับ เฮ้ย ได้โลเลตนะครับ โมคุโร่ อ่ะ สุ่มอีกครับ สุ่มรัวๆ ไปครับ ได้ตัวอะไร เอ้ย ได้มาสกิป อะไรมิสซิโครป่ะ แซนดิว เฮ้ย ฮิตมอนท็อปนะฮะ เฮ้ย ได้โปเกมอนใหม่หลายตัวเลย เอ้ย ลิทลิโอ อ่ะ อีกทีนึงครับ มา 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 สุ่มกาชาดีกว่า คือเรากดตั๋วแล้วก็ยังไม่ได้สุ่มใช่ไหม ผมไม่มีโปเกมอนเล่นแล้วไง โอ้ ได้ โดกัส อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็เหลือเศษอีกหน่อยนึงนะฮะ ตรงนี้ ต่อมาครับ เหรียญห้าสิบเอ็ดเนี่ย มันเอาไว้ใช้แลกของใน shop ได้ อย่างเงี้ยครับ ถ้าครบหกสิบเนี่ยก็มาแลกนะครับ ยี่สิบห้า หกสิบ ก็มาแลกได้ มันมี พี ที Shop หนึ่ง พี ที Shop สอง เนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราแลกเห็นปะนี่อันนี้จะเป็น อ่า ระดับ Legendary นะฮะ อ่ะ ก็ได้โปเกมอนมาหลายตัวเลยนะเนี่ย ก็ไปที่โปเกมอนนะ นี่ครับ โปเกมอนใหม่นะครับ ระดับ S เลยนะ เดี๋ยวเราปั้นมาเล่นเลยไหม ดูครับ จัดเลยครับ ปั้นไปครับ รออะไร อ่ะ โอเค นี่ครับ ฮินมันท็อปนะครับ โอเค มีตัวไหนอีกอะที่น่าเล่นนะครับ มีโซลัวน่าเล่นมาก แล้วก็มีพวกโมคุโร่ โอ้ อี เอ็กซ์ พี หมดนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ระบบตัวโปเกมอนเนี่ยนะฮะ ก็มีการอัปเกรดหลายอย่างอยู่นะฮะ มี อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้จะมีอัพในส่วนของอัพ rank นะครับ เราก็เปลี่ยนได้ นี่มันกลายเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีส่วนของนี่อัพ skill นะครับ มี skill อยู่นะฮะ นี่ครับ มี skill Surf นะครับ กับ Mist ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย อ่า นี่จะเป็นการอัปเกรดนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า ในการ battle เนี่ย เราไปจับคู่กับใคร มีอยู่ในทีมนะ อย่างเงี้ย อย่างไปไปจับกับนูเมกอนเนี่ยก็จะได้พลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเหมือน relationship อะนะครับ จับคู่กันกับโปเกมอนอะไรเงี้ย แล้วก็มี reset นะครับ คืนสภาพอะไรประมาณนี้ นะครับ ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับ ผมก็มีอะไรให้เล่นเยอะนี่ครับ เนี่ยรับรับได้เลยเห็นปะ เนี่ย relationship ที่ผมบอกอะเห็นปะ เห็นไหมมันมี relationship อยู่เห็นไหมเราก็รับไปเลย อย่างเงี้ยเราก็ไล่กดไปนะครับ สุดยอดนะฮะ ก็มีระบบที่ไม่เหมือนกับเมกามอนนะ ก็ ภาพน่ารักดีสวยดี นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดตัวละครกันนะครับ นี่เลย นี่ครับ ใส่ไม่หมด อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบันโซนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.